ขอต้อนรับเข้าสู่ Suthichai Podcast ณ บัดนี้ สนับสนุนโดยแอป Blockdit ฟังพอดแคสต์ใน Blockdit ความคิดจะไม่ติดอยู่บนถนน บริษัทกาแฟดำจำกัด
เป็นวันที่จะมีปรากฏการณ์ที่รัฐสภาครับ เป็นการประชุมสมัยวิสามัญของรัฐสภา ภายใต้มาตรา 165 ของรัฐธรรมนูญ มีการอภิปรายทั่วไปโดยไม่มีการลงมติ แต่ว่าเป็นหัวข้อที่สำคัญมาก เพราะว่าการที่รัฐบาลผ่านคณะรัฐมนตรีขอให้มีการเปิดอภิปรายทั่วไปเช่นนี้ ในภาวะที่ถูกแรงกดดันโดยผู้เรียกร้องให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญ รวมไปถึงเรียกร้องให้นายกรัฐมนตรีลาออก การชุมนุมที่มาต่อเนื่องกันหลายวันหลายสัปดาห์นั้นทำให้รัฐบาลภายใต้การนำของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ต้องมีการเรียกประชุมเพื่อชี้แจงอธิบาย ภาษาทางการคือปรึกษาหารือ แต่ว่าโดยเนื้อหาแล้ว หลังจากที่ท่านนายกรัฐมนตรีออกทีวีรวมการเฉพาะกิจ บอกว่าต้องการฟังความเห็น ทุกฝ่ายต้องการประนีประนอม ต้องการให้ถอยคนละก้าวก็แปลว่าท่านเสนอให้มีการประชุมวิสามัญสภานั้นเพื่อฟังเพื่อประนีประนอมเพื่อหาทางออกให้กับบ้านเมืองแต่ว่ายติที่คณะรัฐมนตรีลงนามโดยนายกรัฐมนตรีประยุทธ์ส่งไปเพื่อจะเป็นวาระของการประชุมวันนี้และพรุ่งนี้นั้น เป็นหัวข้อที่หลายคนมองแล้วก็ค่อนข้างจะงงครับ เพราะว่าเป็นหัวข้อที่ค่อนข้างจะเป็นการตั้งประเด็นกล่าวหาผู้ชุมนุม โดยเรื่องข้อแรกก็เป็นเรื่องโควิด ข้อที่สองเป็นประเด็นเรื่องขบวนการเสด็จวันเหตุการณ์เมื่อวันที่ 14 ตุลา ซึ่งทางการก็ได้จับและก็ตั้งข้อหาบางคนที่เกี่ยวข้องแล้ว ก็เข้าไปสู่กระบวนการของการไต่สวน กล่าวหาและฝ่ายที่ถูกกล่าวหาก็จะได้นำข้อมูลของฝ่ายตนเพื่อสู้คดี 2-3 ประเด็นที่นำเสนอไปนั้นดูเหมือนจะไม่ได้มีการพูดถึงเรื่องของประนีประนอมหาทางออกจากวิกฤตนี้แต่ประการใด เรื่องโควิดนั้นก็เป็นเรื่องที่พูดจากันทุกวัน เราก็ยังอยู่ภายใต้ภาวะฉุกเฉินของสาธารณสุขเรื่องโควิดอยู่นะครับ แต่ในหัวข้อที่รัฐบาลขอปรึกษาหารือนั้นหนึ่งไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องแก้ไขรัฐธรรมนูญซึ่งเป็นประเด็นที่มีการเรียกร้องไม่จำเพาะแต่ คนรุ่นใหม่นักศึกษาเท่านั้นครับ เรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญนั้น ถ้ารัฐบาลสนใจฟัง ก็จะได้รับทราบว่าประชาชนจำนวนมากต้องการเห็นการแก้ไขรัฐธรรมนูญเพื่อให้เกิดความยุติธรรม ความเป็นธรรม ความรู้สึกเท่าเทียม เพื่อจะได้นำไปสู่การเลือกตั้ง ในอนาคต การปรับโครงสร้างการเมืองอำนาจของการถ่วงดุล อำนาจของประชาชน ให้มีสิทธิ์มีเสียงมากขึ้นนั้น ถ้าหากไม่อยู่ในการวินิจฉัยการปรึกษาหารือครั้งนี้ ก็แปลว่า จะเกิดคำถามว่ารัฐบาลจริงใจมากน้อยแค่ไหน ต้องการจะแก้วิกฤตนี้จริงหรือเปล่า หรือเป็นการซื้อเวลา เป็นการ ตั้งข้อกล่าวหาผู้ชุมนุมผู้ไม่เห็นด้วยกับรัฐบาลต่อไป ถึงแม้ว่านายกจะประกาศยกเลิกภาวะฉุกเฉิน ที่มีความร้ายแรงไปแล้ว แต่บรรยากาศยังฉุกเฉินอยู่นะครับ การชุมนุมก็ยังต่อเนื่อง และวันนี้เราก็ไม่ทราบว่าผู้ชุมนุมที่หน้ารัฐสภานั้นจะมีกี่ฝ่าย เพราะเมื่อวานก็จะเริ่มเห็นมีบางฝ่ายมา ส่วนฝ่ายที่ ไม่เห็นตรงกันจะมาเผชิญหน้ากันหรือไม่ก็น่าเป็นห่วง แล้วก็ยังมีการประกาศว่าผู้ชุมนุมบางกลุ่ม ก็จะไปที่สถานทูตเยอรมัน ซึ่งก็จะมีการ กระจายประเด็นการเมืองเพิ่มเติมเข้าไปอีก ดังนั้นสิ่งที่ประชาชนทั่วไปคาดหวัง จากการประชุมวิสามัญของรัฐสภานั้นคงไม่ใช่เป็นการเพิ่ม ดีกรีของความตึงเครียด คงคาดหวังว่า ภายใต้การนำของนายกรัฐมนตรีซึ่งประกาศแล้วนะครับว่าจะไม่ลาออกถึงแม้จะมีการขีดเส้นตายโดยฝ่ายชุมนุมก็ตาม นายกรัฐมนตรีไม่ลาออกก็จะต้องชี้แจงบอกกล่าวเหตุผลและจะต้องบอกด้วยครับว่าจะแก้ไข ปัญหาช่องว่างของการสื่อสาร หรือข้อเรียกร้องข้อวิพากษ์วิจารณ์ของฝ่าย ที่เรียกร้องให้ท่านลาออกนั้นอย่างไร แต่สำคัญกว่านั้นก็คือว่า ต้องมีคนมองว่าการจะฝ่าวิกฤตนี้ได้นั้น จะต้องมีการเดินหน้าแก้ไขรัฐธรรมนูญอย่างจริงจัง เพราะความจริงเรื่องแก้ไขรัฐธรรมนูญนั้นเป็นมติของ พรรครัฐบาลเอง ของพรรคร่วมรัฐบาลโดยเฉพาะพรรคประชาธิปัตย์ และเป็น สิ่งที่รัฐบาลเองบอกว่าจะเดินหน้าตามนี้ มี6ร่าง ที่อยู่ในสภาขณะนี้และยังรอร่างของไอลอที่มีลายเซ็นของประชาชน เกิน 100,000 รายชื่อ ซึ่ง จะต้องเข้ามาอยู่ในเดือนพฤศจิกายน แต่ว่ายังไงก็ตามแต่ การประชุมวันนี้และพรุ่งนี้ในสภานั้นจะต้องมีการ พูดจาถึงเรื่องนี้อย่างเป็นรูปธรรม คราวที่แล้วก็มีการซื้อเวลาโดยการตั้งกรรมการพิจารณา1 เดือนแล้วนะครับ ซึ่งหลายคนก็มองว่านี่เป็นกลยุทธ์ของการไม่ตัดสิน ไม่ใช่เป็นการตั้งกรรมการเพื่อจะมาดูรายละเอียดอย่างที่กล่าวอ้างกัน ดังนั้นถ้าวันนี้การประชุมสภา กลายเป็นการ เผชิญหน้าระหว่างสส ฝั่งรัฐบาลและฝ่ายค้านและสว กลายเป็นการโจมตีซึ่งกันและกัน กลายเป็นว่าฝั่งรัฐบาลก็จะ พูดถึงเรื่องการชุมนุมพูดถึงกรณี โควิด กรณี ขบวนเสด็จและกรณีที่บางคนบอกว่าเป็นการ ตั้งข้อหากล่าวร้ายผู้ชุมนุมแทนที่จะเริ่มต้นใหม่หาทางออกและเปิดทางให้มีการพูดจา ปรับความเข้าใจหรือ ต่อรองเจรจาเพื่อหาทางออกจาก มุมที่อับขณะนี้ แน่นอนครับ ไม่มีฝ่ายใดจะได้ทุกอย่างที่ตัวเองเรียกร้องต้องการ ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายรัฐบาลฝ่ายชุมนุมฝ่ายต่อต้านการชุมนุมฝ่ายคนที่ท่านนายกเรียกว่าเป็นเสียงส่วนใหญ่ที่ยังเงียบอยู่ silent majority ทุกฝ่ายจะต้องรู้ว่า คำว่าประนีประนอม เพื่อหาทางออกร่วมกันนั้น เป็นหลักสำคัญของคำว่าประชาธิปไตย ประชาธิปไตยไม่ได้หมายถึง เพียงว่าคนที่มีเสียงข้างมากต้องชนะ คนเสียงข้างน้อยเสมอไป ประชาธิปไตยแปลว่าผู้มีเสียงข้างมากเป็นผู้บริหาร แต่ต้องฟังเสียงคนส่วนน้อยด้วย เพราะจะต้องไปด้วยกัน ฉะนั้นการที่จะมองว่าฉันมีเสียงส่วนมากในสภาจะด้วยวิธีการใดก็ตาม รวมไปถึงวิธีการที่เขียนรัฐธรรมนูญเพื่อให้มีสว250 คนที่ผู้มีอำนาจสามารถจะกำหนดทิศทางได้สามารถลงมติเลือกนายกได้แล้วถือว่าฉันมีเสียงข้างมากดังนั้นนี่คือประชาธิปไตย นั่นก็ไม่ใช่ครับ เพราะว่าประชาธิปไตยจะต้องเป็นกติกาที่เท่าเทียมกันต้องอยู่บนพื้นฐานของความเป็นธรรม เมื่อคนจำนวนไม่น้อยมองว่ากติกาไม่เป็นธรรม และนำมาสู่วิกฤตการเมืองที่เราเห็นอยู่ขณะนี้ ก็แน่นอนนะครับว่า นายกรัฐมนตรีเองจะต้องเป็นคนขับเคลื่อนให้เกิดการเปลี่ยนแปลงแก้ไข ให้เห็นว่ามีความจริงใจและเริ่มกระบวนการนี้ ดังนั้นถ้าหากวันนี้พรุ่งนี้การ ถกแถลงกันในสภา กลายเป็นเรื่องของวิวาทะระหว่างฝ่ายค้านกับฝ่ายรัฐบาล เป็นการไป ตั้งประเด็นกล่าวหา ผู้ชุมนุมแทนที่จะเป็นการหาทางออกร่วมกัน ก็จะถูกวิจารณ์และถูกมองว่าเสียเวลาและแสดงถึงเจตนาที่ไม่บริสุทธิ์ของฝ่ายรัฐบาล และจะเพิ่มความตึงเครียดแทนที่ เป้าหมายควรจะเป็นการลด ความ รุนแรง ของการเผชิญหน้าอย่างที่เราเห็นอยู่ขณะนี้ คุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ในฐานะที่เป็นหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ที่เป็นแกนนำสำคัญของพรรค รัฐบาลเนี่ย พูดเมื่อวานนี้ ซึ่งถ้าเป็นไปตามนี้ก็แปลว่าอย่างน้อยที่สุด พรรคประชาธิปัตย์สำนึกครับว่าประชาชน คาดหวังว่าพรรคประชาธิปัตย์ต้องมีบทบาท ในทางที่จะช่วย ผ่อนคลายความตึงเครียดนี้โดยไม่ใช้ เวทีสภา วิสามัญนี้ ในการใช้วาทะ ตอบโต้ ไม่ว่าจะเป็นการวิจารณ์ผู้ชุมนุมหรือสนับสนุนผู้ชุมนุมก็ตาม เป็นการพยายามที่จะใช้เวทีนี้เพื่อหาเสียงให้กับตัวเองมากกว่าที่จะแก้ปัญหา คุณจุรินทร์บอกว่าในการประชุมเมื่อวานนี้เนี่ยใน บรรดาสสของพรรคนั้นจะมีการวางตัวว่าจะอภิปรายอย่างไร โดยที่พรรคประชาธิปัตย์นั้นคุณจุรินทร์บอกว่าได้รับโควต้าจัดสรรมา1 ชั่วโมง และ จุดหมายสำคัญ ของพรรคประชาธิปัตย์นั้นจะมีการเสนอ ให้มีการตั้งคณะกรรมการ หาข้อยุติ ปัญหาขัดแย้ง โดยที่มีตัวแทนจากทุกฝ่าย นี่แปลว่าถึงแม้จะไม่ได้อยู่ในวาระการประชุม คุณจุรินทร์บอกว่าพรรคประชาธิปัตย์รู้แล้วล่ะว่า ประชาชนคาดหวังอะไร ดังนั้นสิ่งที่พรรคประชาธิปัตย์จะเสนอในวาระพิเศษ คือจะให้มีการตั้งกรรมการ เพื่อที่จะยุติปัญหาขัดแย้ง โดยที่ย้ำว่า แนวทางในการพิจารณา จะมีเรื่องการแก้ไขร่างรัฐธรรมนูญหรือร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญ มีทั้งหมด6ฉบับจะเริ่มพิจารณา6ฉบับนี้ก่อน หรือว่าจะรอร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับไอลอ ที่ต้องรอหลังวันที่12พฤศจิกายนหรือไม่ แต่อย่างน้อยที่สุดคุณจุรินทร์ยืนยันว่าเรื่องแก้ไขรัฐธรรมนูญนั้นจะเป็นประเด็นสำคัญในการประชุมวันนี้และพรุ่งนี้ คุณจุรินทร์บอกว่าในการอภิปรายเรื่องขบวนเสด็จวันที่ 14 ตุลาที่ผ่านมานั้น จะเป็นเวทีซักฟอกให้รัฐบาลแก้ต่างหรือไม่ นักข่าวถาม คุณจุรินทร์ยืนยันว่าพรรคประชาธิปัตย์จะอภิปรายอย่างสร้างสรรค์ และคุณจุรินทร์ก็เชื่อว่าคุณชวนหลีกภัยในฐานะประธานสภาเนี่ย จะสามารถควบคุมการประชุม ให้เป็นไปตามข้อบังคับได้ และยืนยันว่าถึงแม้ว่าหลายฝ่ายจะมองว่ามีการตั้งธงในการเสนอยติ แต่เป็นความตั้งใจจริงของรัฐบาลนี่เสียงคุณจุรินทร์นะครับที่จะรับฟังความเห็นของทุกฝ่าย อย่าได้กังวล ถ้าเป็นไปอย่างที่คุณจุรินทร์พูดเนี่ยก็แปลว่าเราพอจะเห็นแล้วล่ะครับว่า อย่างน้อยที่สุดพรรคประชาธิปัตย์รู้ว่า ถ้าหากเปิดสภาวิสามัญครั้งนี้ เป็นการถกกันเป็นรูปแบบของสสจากพรรคฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลขอ เวลาพูด โดยที่ ไม่รู้ว่า จริงๆแล้วประชาชน คาดหวังว่าพวกท่านต้องแก้ปัญหา ไม่ใช่แสดงโวหาร แสดงวาทะเท่านั้น และไม่จำเป็นจะต้องเท้าความ อดีตมากมายนักต้องมองอนาคต ต้องมองว่าการจะแก้วิกฤตครั้งนี้นั้น ต้องให้คนอื่นๆที่ไม่ได้อยู่ในรัฐสภามีส่วนร่วมด้วย ต้องรู้ว่าความขัดแย้งนั้นมีสาเหตุจากอะไรและถ้าหากไม่แก้จะนำไปสู่อะไร ต้องรับรู้ด้วยว่าบทบาทของรัฐสภาในยามวิกฤตเช่นนี้ คือความหวัง คือการที่คิดหาทางที่สร้างสรรค์ คือการที่คิดอะไร ไม่ใช่ตีกรอบเฉพาะ ที่ ทำผ่านมาเท่านั้นแต่ต้องคิดนอกกรอบได้ ต้องสามารถที่จะบอกว่าแม้จะไม่อยู่ในกฎเกณฑ์กติกาของรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบัน แต่เมื่อสังคมเรียกร้องให้มีการหาทางออกอย่างสร้างสรรค์ ครบทุกมิติ ฟังทุกฝ่าย และ ไม่ปิดประตูสำหรับการที่จะถกแถลงกับฝ่ายที่เห็นต่างอย่างชัดเจน รวมไปถึงที่จะต้องมีการพูดต่อนะครับว่า ทางออก 1 2 3 4 นั้น น่าจะเกิด เพื่อที่จะทำให้คลาย ปม เงื่อนของความขัดแย้งได้อย่างไรบ้าง ในฐานะที่พรรคประชาธิปัตย์ และพรรคภูมิใจไทยเป็นพรรคร่วมรัฐบาล ที่มีความสำคัญสำหรับความอยู่รอดของรัฐบาลผสมชุดนี้ภายใต้การนำของพลเอกประยุทธ์ ดังนั้นพรรคประชาธิปัตย์จะต้องแสดงความกล้าหาญชัดเจนทางการเมืองว่า ถ้าหากสิ่งที่พรรคประชาธิปัตย์เห็นว่าเป็นทางออกที่จำเป็น ฟังประชาชน และถ้าหากท่านนายกรัฐมนตรียังไม่ทำหรือไม่ตัดสินใจไปในทางที่จะผ่อนคลายความตึงเครียด พรรคประชาธิปัตย์ต้องตอบประชาชนนะครับว่าพรรคประชาธิปัตย์จะอยู่เฉยๆ เพื่อที่จะยังเป็นรัฐบาลต่อ หรือพรรคประชาธิปัตย์พร้อมที่จะแสดงความกล้าหาญ พร้อมที่จะแสดงความเด็ดเดี่ยวในการที่จะถอนตัวจากการเป็นพรรคร่วมรัฐบาล เพื่อทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงเพื่อนำไปสู่ 1. การเปลี่ยนผู้นำรัฐบาล 2. การยุบสภาเพื่อเลือกตั้งใหม่ 3. เพื่อเปิดทางให้มีการพูดจาเจรจาเพื่อหาสูตรทางการเมืองที่ จะตอบคำถามของประชาชนไม่เพียงแต่ผู้ชุมนุมปัจจุบันนะครับ ผมย้ำนะครับว่าหลายคนอาจจะมองว่านี่เป็นข้อเรียกร้องของนักศึกษาของเด็ก หลายๆเรื่อง เป็นการสะท้อนถึงความคิดความอ่านของชนชั้นกลาง หรือที่เรียกว่า silent majority ก็ตาม ที่ต้องการเห็นการแก้ไขรัฐธรรมนูญให้มีความเป็นธรรม ให้เปิดกว้างและให้จบ ช่วงตอน7 ปีที่ผ่านมาที่อยู่ภายใต้กฎที่เขียนเอาไว้เฉพาะให้ คนกลุ่มหนึ่งมีอำนาจเท่านั้น ดังนั้นยิ่งแก้เร็วยิ่งสามารถจะผ่อนคลายความตึงเครียดและยิ่งจะทำให้ ผู้ชุมนุมนั้นเห็นว่าการที่เรียกร้องนั้นเมื่อมีการตอบสนองอย่างน้อยที่สุดกระบวนการของการแก้ไขเริ่มขึ้น ถึงแม้จะไม่สามารถจะแก้ไขได้ทันทีเพราะทุกอย่างต้องมีขั้นตอนแต่เป็นขั้นตอนที่มีความโปร่งใสขั้นตอนที่ตอบอธิบายได้ว่าทำไมต้องเดินตามขั้นตามตอนเช่นนี้ ถ้าเช่นนั้นก็จะตอบโจทย์เรื่องนายกจะต้องลาออกนายกจะต้อง เดินหน้าแก้ไขรัฐธรรมนูญ ส่วนเรื่องของการเสนอให้มีการ ปฏิรูปสถาบันนั้นก็เป็นเรื่องที่ในสภาจะต้องเปิดพื้นที่ปลอดภัยสำหรับการพูดจาอธิบายกันทุกฝ่าย ฝ่ายผู้ชุมนุมก็ต้องยอมรับว่ามีคนไทยจำนวนไม่น้อย ที่มีความรู้สึกละเอียดอ่อนต่อคำว่าสถาบันซึ่งก็เป็นเรื่อง ที่ทุกคนเข้าใจได้เพราะประเทศไทยอยู่กับระบอบ สถาบันพระมหากษัตริย์เช่นนี้มายาวนานและเป็นที่พึ่ง เป็นศูนย์รวมใจของคนไทยจำนวนมาก แต่ขณะเดียวกันคำว่าปฏิรูปที่มีคำอธิบายจากผู้ชุมนุมว่าไม่ใช่เป็นการล้มล้างหากแต่เป็นการทำให้ดีขึ้น ก็ควรจะต้องเป็นหน้าที่ของ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสมาชิกวุฒิสภาและรัฐบาล ที่ ต้อง พูดจา หาทางออกทำความเข้าใจ และทำความชัดเจนกระจ่างเพื่อจะสามารถทำให้คนทั้งประเทศไม่มีความรู้สึกว่ามีคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งพยายามจะล้มล้างสถาบัน ขณะเดียวกันคำว่าปฏิรูป ความหมายขั้นตอนวิธีการเป็นเช่นไร ความโปร่งใส จะต้องมี และกลไกอะไรที่จะทำให้ความโปร่งใสนั้นมีความชัดเจน ความเปลี่ยนแปลงที่เกิดจากเทคโนโลยี ความเปลี่ยนแปลงที่เกิดจากยุคสมัย ความเปลี่ยนแปลงของมุมมองของคนรุ่นใหม่ที่แตกต่างไปจากคนรุ่นเก่าไม่จำเป็นต้องเป็นความขัดแย้งที่นำไปสู่ความรุนแรงหรือการที่ไม่สามารถพูดจากันได้ ตรงกันข้ามด้วยเทคโนโลยีนี้แหละครับ ที่ผมเชื่อว่าทำให้ ผู้คนในทุกรุ่น ในทุกอาชีพ และในทุกความคิดเห็น สามารถจะนั่งลงและแลกเปลี่ยนกันได้อย่างตรงไปตรงมา ถ้าหากเรามีพื้นที่ปลอดภัย ถ้าหากรัฐบาล สามารถจะให้ความมั่นใจกับทุกฝ่ายได้ว่าจะไม่มีการคุกคาม คนที่แสดงความคิดเห็นอย่างตรงไปตรงมา เพื่อประโยชน์ของประเทศชาติร่วมกัน คำว่าปฏิรูปต้องใช้กับ ทุกกลไกทุกองค์กรของประเทศ ไม่ว่าจะเป็นสถาบันการศึกษา สถาบันการเมือง สถาบันที่เกี่ยวข้องกับ การนำพาประเทศ ข้ามพ้นกับดักที่มีอยู่ปัจจุบัน ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่า ทุกกลไกของสังคมจะต้องปฏิรูป เพราะ เทคโนโลยี ความเปลี่ยนแปลงความกดดันที่มาจากต่างประเทศและภายในของเราเอง ทำให้เราถ้าหากจะสามารถแข่งขันกับประเทศอื่นๆได้นั้นต้องปฏิรูปด้วยกันทั้งสิ้น ดังนั้นเวทีของคำว่าปฏิรูปจะต้องเป็นเวทีที่เปิด แต่พูดอย่างรับผิดชอบ ใช้เหตุและผล วิเคราะห์อย่างวิทยาศาสตร์ ไม่ใช้ภาษาวาจา ที่ กร้าวไม่สุภาพ ไม่เคารพความเห็นต่าง ทุกฝ่ายต้องเรียนรู้ครับ เพราะว่ากระบวนการของการที่เราจะเปลี่ยนแปลงประเทศชาตินั้นจะไม่ได้มาจากการที่ฝ่ายหนึ่งชี้นิ้วไปอีกฝ่ายหนึ่งว่าคุณโง่คุณไม่เข้าใจคุณผิดฉันถูกฉันฉลาดกว่าเป็นไปไม่ได้ครับ คำว่าประชาธิปไตยหมายถึงการที่ หลายคนเปรียบเทียบนะครับว่าเหมือนกับเรายื่นแขนไปเต็มๆได้ทุกคนมีสิทธิ์ยื่นแขนเต็มที่แต่ที่คุณยื่นไปนั้นจะต้องไม่ไป รังควาน กระทบ ทำให้คนอื่นเสียหายที่อยู่นอกเหนือห่างจากจุดที่คุณยื่นของคุณได้เพราะทุกคนต้องมีพื้นที่ และพื้นที่นั้นต้องเท่าๆกันด้วย ดังนั้นเรา จะใช้จังหวะโอกาสนี้เพื่อจะสร้างวัฒนธรรมทางการเมือง ที่เปิดกว้าง ที่ใช้เหตุใช้ผล ที่ต้องวิเคราะห์ด้วยข้อมูลข้อเท็จจริงไม่ใช่ด้วยความรู้สึก ไม่ใช่ด้วยความเชื่อ ของฝ่ายตนเท่านั้น ต้องฟัง ฝ่ายอื่นที่มีความเชื่อที่แตกต่างกันไปด้วย แต่ผมก็เชื่อครับว่าในท้ายที่สุดในสังคมไทยนั้นถึงแม้ทุกวันนี้เราจะมองว่ามีความขัดแย้งสูง แต่ ในท้ายที่สุด ผมเชื่อว่าถ้าเราสร้างวัฒนธรรมการเมืองใหม่ขึ้นมา มีความโปร่งใสตรวจสอบได้ เคารพในความเห็นต่าง และวางขั้นตอนของความเปลี่ยนแปลง ที่ เมื่อนั่งคุยกันแล้วเห็น ถึงแม้ไม่ตรงกันทั้งหมดแต่เห็นส่วนใหญ่ ว่าเราควรจะบรรลุเป้าหมายอะไร วิธีการจะบรรลุเป้าหมายนั้น คืออย่างไร วิธีการอาจจะไม่เห็นตรงกัน แต่ผมก็เชื่อว่าในท้ายที่สุดคำว่าประนีประนอม คำว่าเสียสละ ส่วนตน ส่วนพรรคพวกตัวเองเพื่อประโยชน์ส่วนรวมนั้น ย่อมจะนำมาซึ่ง ความสามารถที่จะตกลงกันได้ แต่หน้าที่ของการที่จะทำให้เกิดการมีเวทีของการพูดจา ของการมีกระบวนการของการ หาทางออกร่วมกันนั้นจะต้องมาจากผู้นำก่อนครับ ยิ่งผู้นำมีอำนาจมากแค่ไหนยิ่งเป็นความรับผิดชอบที่จะต้อง เปิดกว้างให้มีกลไกที่ตนเองจะต้องเสียสละ ฉะนั้นผู้นำจะต้องไม่ถูกมองว่าเป็นคู่กรณีกับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง คู่กรณีต้องไม่ใช่ตัวผู้นำเอง ผู้ที่มีหน้าที่ตามกฎหมายประชาชนเลือกมา ก็ต้องไม่วางตัวเป็นคู่กรณีกับ ประชาชนไม่ว่าจะเป็นส่วนไหนก็ตาม จะต้องพยายามเข้าใจ จะต้องพยายามดึงให้เข้ามาตั้งวงเสวนาและวงเสวนานี้ไม่ใช่เฉพาะในรัฐสภา และไม่ใช่เฉพาะตอนที่เปิดสมัยประชุม เวทีที่ว่านี้จะต้องกระจายตัวไปทุกภาคส่วน ให้เป็นเวทีที่จะมีการแลกเปลี่ยนในวิถีชีวิตประจำวัน ดังนั้นคำว่าชุมนุม ที่ทางการมักจะมองไปทางลบว่าการชุมนุมเป็นการ สร้างความสับสนวุ่นวายเป็นการจงใจที่จะทำลายความสงบนั้นต้องเลิกคิดครับ ถ้าหากเราจัดเวทีของการแสดงความคิดเห็น และผู้ที่ เข้าร่วมทำอย่างสันติ สงบมีเหตุมีผล ไม่ทำผิดกฎหมาย นั่นคือจุดเริ่มต้นของการที่ได้นั่งพูดคุยกันอย่าง มีเหตุมีผลใจเย็นและ หาทางออกร่วมกัน คำว่าประชาธิปไตยหมายถึงการปรึกษาหารือกันอย่างสร้างสรรค์ ไม่ได้หมายถึงการชี้หน้าต่อว่าทำลายกัน ไม่สามารถจะทำให้คนกลุ่มเดียวอยู่ได้คนอีกกลุ่มหนึ่งอยู่ไม่ได้ นั่นไม่ถือว่าเป็นประชาธิปไตยครับ ฉะนั้นทุกฝ่ายต้องเรียนรู้ และ หวังว่าวันนี้ ในการประชุมสภาสมัยวิสามัญครั้งนี้ จะ แสดงเป็นตัวอย่าง ว่ามิได้เปิดสมัยวิสามัญเพื่อจะชี้นิ้วกล่าวหาฝ่ายใดผิดฝ่ายใดต้อง เป็นผู้ถูกกระทำจะต้องเป็นเวทีของการ มีวิสัยทัศน์ สร้างโอกาสจังหวะและทำความเข้าใจกับทุกฝ่าย เพราะว่าท่านนายกรัฐมนตรีที่ออกทีวีล่าสุด ใน รายการรวมการเฉพาะกิจ แสดงท่าทีว่าจะประนีประนอมว่าถอยคนละก้าวว่าพร้อมจะฟังว่าจะฟังทุกฝ่าย แต่ถ้า ผ่านมาไม่กี่วันเปิดวิสามัญในสภาแล้วเป็นการชี้หน้าโจมตีกล่าวหา ก็เท่ากับว่า สิ่งที่ท่านพูดกับการกระทำนั้น ไปกันคนละทาง ซึ่งนั่นย่อมไม่นำมาซึ่งสันติ ย่อมไม่นำมาซึ่งความเข้าใจ และซึ่งไม่ยอมนำมาซึ่งการที่เราจะเริ่มต้นหาทางออกให้กับประเทศชาติอย่างจริงจัง วันนี้พรุ่งนี้จะพิสูจน์ ความเป็นผู้นำ ความกล้าหาญทางการเมืองและการมีวิสัยทัศน์ที่แท้จริงของท่านนายกคณะรัฐมนตรีสสพรรคฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลและสวทุกๆท่านครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดยแอป Blockdit ฟังพอดแคสต์ใน Blockdit ความคิดจะไม่ติดอยู่บนถนน บริษัทกาแฟดำจำกัด สามารถติดตาม Suthichai Podcast ได้ทุกช่องทาง ทั้งระบบ iOS และ Android Suthichai Podcast anywhere anytime any device.